ปฏิบัติธรรมรักษากำลังจิตกำลังใจ ยกระดับจิตสู่พระอริยบุคคล ขั้นพระพระโสดาบัน วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าห้องฝึกรหัส หนึ่งหนึ่งห้าแปด ครูฝึก ครูต้น มานะธนชัยวงศ์ ครูพี่เลี้ยง ครูโก้ พรศักดิ์ เลิศเลืองสุภกุล ดิฉันชื่อสุรีพรแสงหิรัญ ข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพ เป็นโอกาสที่ดีเข้าร่วมฟังบรรยายของชมรมผู้อาวุโสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องสมาธิผ่อนคลายรักษาโรคด้วยตนเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีอาจารย์สิริกัลยาสุวจิตานนท์ และวิทยากรพิเศษ ดอกเตอร์โรจน์ หรืออาจารย์ดอกเตอร์วัฒนชัยพงษ์จันหอม ลูกศิษย์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านเมตตาบรรยาย การฝึกจิตเข้าสู่พระนิพพาน และนำเข้ากลุ่มไลน์ สมาธิเพื่อผ่อนคลายกายจิต ในห้องไลน์นี้มีครูป๊อป ครูอรรถพล กมลศิริพิชัยพร ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ เป็นคนเก่ง สุขุม เยือกเย็น พร้อมชี้แนวทางปฏิบัติให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง สอง สาม ด้วยศรัทธาบูชาพระรัตนตรัย รักษาศีล หมั่นทำความดี ทำให้มีกำลังจิตกำลังใจ สร้างสมพลังอย่างมีสติ สมาธิ ปัญญาเกิด มีสุขสงบเบาสบาย ตั้งใจเชื่อมั่นไม่ซับซ้อน พิจารณาร่างกายนั้นไม่เที่ยง เป็นสัจธรรม ขอพระเมตตา ขอพระบารมี ของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้โปรดยกระดับจิตเข้าถึงพระอริยบุคคล สู่พระนิพพาน แน่วแน่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เป็นวสี ขอน้อมถวายบุญแด่พระองค์ท่านทุกพระองค์ เพื่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทุกภพชาติ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณอย่างสูง แก่อาจารย์สิริกัลยา ดอกเตอร์โรจน์ ครูป๊อก ครูต้น พี่วีรวรรณ และพี่เลี้ยงทุกๆท่าน ที่คอยดูแลให้กำลังใจ เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาของทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ